เมื่อเราถัก ขั้นตอนที่ 1-5 จบแล้วนะคะ ชิ้นแรกนี้เราจะพักเอาไว้ก่อน แล้วเราจะมาถัก ชิ้นที่ 2 โดยบูจะถือว่าเป็น step ที่ 6 นะคะ ก็คือ ถักชิ้นที่ 2 โดยการเริ่มต้น ขั้นตอนที่ 1 ใหม่เลย การถัก motif ขั้นตอนที่ 2 เหนือ motif และขั้นตอนที่ 3 ช่วงที่โค้งคอเนี่ยนะคะ พอก่อนที่เราจะจบขั้นตอนที่ 3 ของชิ้นที่ 2 เราจะนำชิ้นที่ 2 และ 1 มาเชื่อมต่อกัน แบบ as you go ซึ่งตอนนี้บุ๋มมีงานอยู่ 2 ชิ้นแล้วนะคะ ก็คืองานที่เสร็จสมบูรณ์ ชิ้นแรกที่เราถักไว้ และงานที่เราจะเริ่ม ขบวนการเชื่อม นั่นก็คือชิ้นที่ 2 ชิ้นที่ 2 เราจะเริ่มต้นด้วยการถัก โมทีฟในขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่ 2 ที่เหนือโมทีฟและขั้นตอนที่ 3 ก็คือ การลดคอแล้วก็ แขนด้านบน ข้างขวานะคะ เมื่อถักมาถึง แถวทึบ แถวนี้นะคะ แถวรองสุดท้ายก่อนที่จะเป็นโซ่นี่ ให้เราหยุดเอาไว้ก่อน เพราะว่าแถวโซ่สุดท้ายนี้เราจะไปเชื่อมกับชิ้นแรกที่มีอยู่นะคะ ตอนนี้บูอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นถักโซ่3แล้วพลิกกลับงาน แล้วนำ ชิ้นแรกที่เราถักค้างเอาไว้ มาประกบด้านหน้าเข้าด้วยกันค่ะ เนื่องจากเราถักงานด้าน ตอนนี้เราถักงานด้านผิดใช่ไหมคะ เราก็นำ ด้านหน้าประกบกัน ด้านถูกประกบกันแบบนี้ค่ะ เกี่ยวตรงนี้ไว้หน่อยก็ได้นะคะ การเชื่อมงานก็จะเหมือนกับตอนที่เราเชื่อมโมทีฟนะคะ โดยการเชื่อมในแถวสุดท้ายแบบ as you go จบการเชื่อมงาน ช่วงบ่าและแขนด้านขวาค่ะ งานด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ งานด้านผิด แล้วพอเราพลิกกลับ ก็จะได้งานแบบนี้ ตรงนี้เป็นช่วง แนวบ่าแล้วก็แขนลงมานะคะ สเต็ปถัดไป เราก็จะมา ถัก คอและ บ่าด้านซ้าย เช่นเดิมค่ะ จุดที่เริ่มต้น อย่างที่บูให้ไว้นะคะ S M L อย่างของบู ขนาด S นับจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ก็คือตรงนี้ ถักแบบที่เราเคยถักผ่านมานะคะ ของขั้นตอนที่ 4 ถักไปจนได้แถวรองสุดท้าย และ ก็เชื่อมงาน ในแถวสุดท้ายแบบ as you go เหมือน แขนข้างขวาที่เราทำที่ผ่านมานะคะ ได้จำนวนแถวเท่ากับอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ แถวสุดท้ายที่เป็น โซ่นี้ เราจะนำมาเชื่อมต่อกับ อีกชิ้นหนึ่ง ตรงนี้นะคะ เชื่อมเหมือน ข้างที่แล้วที่เราทำไว้อะค่ะ เกี่ยวเข้ากับ ชิ้น อีกชิ้นหนึ่งนะคะ Single Crochet โซ่3กลับไปถักงานที่เราค้างไว้ โซ่3เกี่ยวกับ ชิ้นเดิม เชื่อมไปจนสุดแล้วก็ตัดปลายด้ายได้เลยนะคะ เสร็จงานเชื่อมต่อ แขนอีกด้านแล้วก็ ปิดคอเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับชิ้นที่2เราเสร็จขั้นตอนที่1 2 3 4และการเชื่อมต่อช่วงแขนและบ่าเรียบร้อยแล้วนะคะคอก็ปิดแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราจะมาถักขั้นตอนที่5ของชิ้นที่2ต่อค่ะ ถักเหมือนเดิม กับชิ้นแรกเลยนะคะมาถึงการเชื่อมงานขั้นตอนที่5ของชิ้นที่2กับชิ้นแรกนะคะ ประกบด้านผิดเข้าด้วยกัน เพื่อที่เราจะถักงานในด้านผิด เชื่อมต่อไปจนถึง จุดที่เรามาร์กไว้ก็คือใต้รักแร้นะคะ เมื่อถึงจุดที่เรามาร์กเอาไว้ ให้เรากลับ ไปถักงาน ชิ้นที่2ด้านเดียวนะคะ ถักชิ้นที่2ด้านเดียวไปจนถึงจุดใต้รักแร้นะคะ เราจะเชื่อมกันอีกทีตรงนี้ เมื่อมาถึงจุดที่ต้องการจะเชื่อม เราก็ จับ ชิ้นที่1มาประกบเหมือนเดิมค่ะ เชื่อมต่อไปจนสุดปลายแขนเลยนะคะ จบการต่องานใต้ท้องแขน ทั้งสองข้างเลยนะคะ มาถึงตอนนี้เรา ถักไปทั้งหมด 6 ขั้นตอนแล้วค่ะ เราได้ ช่วงบนช่วงบ่าและแขนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะถัก ช่วงลำตัว ตอนนี้งานจะถักเป็นวงแล้วนะคะ ก็คือขั้นตอนที่ 7 การถักช่วงอกลงมา และต่อด้วยขั้นตอนที่ 8 ก็คือการเริ่มลดขนาดเพื่อรับช่วงเอวนะคะ ก่อนที่จะลงกระโปรง